อ้าวท่านผู้ชมครับ วันก่อนเนี่ยนะฮะเราก็เห็นข่าวเรื่องของน้ำมะพร้าว
อืม
เอ่อน้ำมะพร้าวที่ป้าคนหนึ่งแกบอกว่าเนี่ยลุงกินน้ำมะพร้าว
อืม
ก็ฟิตมาก
ยังไงอะ
คืนหนึ่งก็สามสี่รอบจนทนไม่ไหวใช้กำลังฮะ
อะไรอะไร ไปไหนสามสี่รอบ
ก็
<laughs>
ชวนชวนป้าขึ้นมาขึ้นมา
<laughs>
<laughs> ร้องเพลงมั้งอืมเฮ้ย
นึกนึกว่าไปเข้าห้องน้ำ
ก็ สามสี่รอบหมายถึงว่าลุงฟิตลุงเขาฟิตก็เลยแบบว่าเต็งอืมไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เต็ง อ๋อ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เต็ง โอ้ศัพท์วัยรุ่น
เข้าใจไหมเนี่ยเออ
ถือว่าเข้าใจแล้วกันค่ะ
เออนั่นแหละที่ทำให้โอ้ยหลังจากมีข่าวนั้นออกมานะท่านผู้ชมครับยอดขายน้ำมะพร้าวถล่มทลาย
<chuckles> ที่สำคัญคือแพงขึ้นด้วย
เออน้ำมะพร้าวก็แพงขึ้นแพงขึ้นคนก็ไม่สนใจ
เออ ยังซื้ออยู่
อ่าช่วงนี้ข่าวเริ่มซาครับ
เอ้า
แต่ปรากฏว่ามันมีประเด็นน่าสนใจอีก
อะไรอีกล่ะ
เออที่นี่ที่นี่
ที่นี่ที่ไหน
บ้านพักของพลเรือโทสำเริงจันโส
อืม
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองจังหวัดสงขลาแกก็ปลูกพืชผักสวนครัวสิอ้าวเออนะฮะภรรยาแกก็เป็นคนดูแลคือคุณภาวินี
อืม อืม
นะครับปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แต่ที่แปลกใจแล้วก็ฮือฮาเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
อืมเพราะว่าแม่ทางท่านพลเรือโทพลเรือโทเอ่อสำเริงเนี่ยนะครับท่านก็ปลูกมะเขือก็มีมะเขือทั่วไปแต่ปรากฏว่านี่นี่นี่
อืม มะเขือม่วงมะเขือม่วง
อันนี้เป็นมะเขือม่วงนะครับ
ค่ะก็ถูกแล้วนี่
ปลูกไว้ห้อยระโยงระยาระยาระโยงนะครับ
ใช่คือมะเขือนี่มันจะทิ่มลง
ตรงเตงตรงเตง
มันจะห้อยๆทิ่มลงดินอืม
เออนะครับแกก็เอ๊ะแกก็ลองดูเห็นข่าวเรื่อง
น้ำมะพร้าว
เอ่อเอ่อมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวมันคึกอะไรต่างๆนี่นะเออแกก็ช่างคิดเนาะ
อืม <laughs> เอาทำไง
แกก็เลยเอาไอ้ไอ้น้ำมะพร้าวเนี่ยนะครับทดลองไปรดต้นมะเขือโดยท่านผู้ชมผลการทดสอบเอาน้ำมะพร้าวไปรดมะเขือม่วงต้นนี้ไอ้ต้นอื่นๆหัวทิ่มลงครับแต่ไอ้ต้นนี้กระดกขึ้นครับเฮ้ย
คุณกำภูคุณอย่าคุณอย่าทำเสียงดีใจเหมือนเจอทางสว่างอะไรสักอย่าง
ฮะ เอ้ย โอ้โหย เฮ้ยมันเป็นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
มันกระดกขึ้นแล้วคุณนายบอกยังไงรู้ไหม
คุณนายว่า
มันไม่ได้กระดกขึ้นอย่างเดียวแข็งโป๊กเลยว่างั้นนะโอ้ยเพราะว่าคุณนายก็เป็นคนดูแลไง
อ่า <laughs> เสียงคุณดีใจเกินเหตุอ่ะ
เอ อ เออเออโอ้โหมันแปลกจากมะเขือยาวทั่วๆไปอ้าวคุณเคยเห็นมะเขือยาวที่ไหนเอาเอากระดกขึ้นอย่างนี้ไหม
อ๋อ ไม่เคยไม่เคย
เห็นแต่ห้อยลงใช่ไหม
ใช่
ห้อยลงลากไปกับพื้น
ใช่
แต่เนี้ยคุณนายแกแบบว่า
ก็บ้านคุณไงลากพื้นอ่ะลากห้อยตรงเตงอ่ะเออบ้านคุณอ่ะ
เออ นี่ฮะ ผลการทดสอบน้ำมะพร้าวขนาดนี้
เออ แต่ว่าแกรดต้นเดียวใช่ไหมเพราะต้นอื่นก็ปกติ
ทดสอบต้นเดียวอ้าว
อ๋อ แปลกเนาะ
ต้นอื่นมันห้อยลงเห็นไหม
เออ
ต้นอื่นห้อยลงหมด
<chuckles>
ดูสิ แล้วพอมาต้นที่แกรดเดี๋ยวดูท่านผู้ชมดูอีกที
เออเอาฟังดูตรงนี้
นะฮะ เออ คุณนายตกใจเลยอ่ะ
<chuckles> acting ดีนะคุณนาย
เอาเอาฟังฟังฟังเอาย้อนย้อน acting ตรงนี้หน่อยนี่ นั่น
Oh my god! คุณนาย
เป็นไง
ไปเป็นดาราได้เลย <laughs> acting ดีอะ
อ๋อมีโอ้ my god
<chuckles>
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับมันเป็นไปแล้วนะฮะใครจะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่แต่นี่ผลการทดสอบของ
เออ มันก็แปลกมันแปลกมันแปลก อืม
เอ่อพลเรือโทสำเริงนะครับ
แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครเอาน้ำมะพร้าวไปรดต้นไม้หรอก
อ่า อ
มันแพื ง เอาไว้กินดีกว่าอืม
มก็ถูกอยู่แต่ว่านี่เป็นงานวิจัย
อ๋อ ไม่ใช่
วิจัยในสวนอ่าฟังก่อนนะฮะฟังเสียงก่อนนะครับ
เราเอาน้ำมะพร้าวมากินแล้วก็เอามาลดนะครับ คาดว่า
อันนี้ตัวอย่างใช่ไหมคะต่อไปต่อไปเราเราเราจะทำ
<laughs> ตัวอย่างครับ ทำให้เป็นแบบนี้
ทั้งหมด โดยที่เราจะอัพราคามะพร้าวใช่ไหมคะผบเราจะอัพแต่ตอนนี้มีคนมาขอติดต่อแล้วนะคะ เราไม่บอกว่าต้นไหนนะ
ใช่
อ่าลูกละห้าร้อยค่ะ เราไม่บอกค่ะว่าต้นไหนที่เราใช้มาลดต้นนี้ใช่ไหมคะผบชอบสิ
ใช่ <laughs>
อ๋อ คุณนายคือคนเมื่อกี้
เอ
ใช่ไหม้คะ
ยผมว่านะ
อืม อืม อืม
เอ่อผมว่าผมลัดไปกินมะเขือเลยดีกว่า
<chuckles>
ผมไม่กินน้ำมะพร้าวหรอก
อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ <chuckles>
มันน่าจะได้ผลทางตรงมากกว่านะ
ไม่รู้อ่ะ อันเนี้ยไม่รู้ค่ะ
ถ้าท่านผบ.เอามะพร้าวทั้งหมดนะมาลดมะเขือ
อืม
แล้วเก็บมะเขือพันธุ์นี้เอาไปขายตลาด
และเดี๋ยวนั้นนึกตามนะ
อ่า
แล้วคนจะหาซื้ออะไรระหว่างมะพร้าวกับมะเขือ
ผมว่าราคามะเขือยาวลูกเนี้ย
<laughs>
จะขึ้น ขึ้นมาก
ค่ะ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ขึ้นมาก
ไม่ถนัดนะคะ
เออ
อื
เออ
มอุ้ย